สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์นะคะ ไม่มีส่วนลดพิเศษให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ทั้งแพ็กเกจแบบโทร โทรไลน์นะ แล้วก็แบบแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามค่าครู หรือว่ารายละเอียดขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ King ถือเหรียญนะคะ สองดาบค่ะ และเป็นไพ่สามถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุเดียวกันกับคุณนะ มิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบอ่ะ เออ นะคะ อยู่ดีก็หายไปเลย เออ อยาก อยากจะหายก็หายไปเลย อยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ เออ เราอยากจะรู้แต่มันเหมือนกับถูกปิดกั้น บางคนถูกบล็อกนะคะ บางคนถูกปิดกั้น บางคนถูกแบบทำ ทำให้ไม่เห็นน่ะ เออ นะคะ แต่ ใบสรุปยังได้เป็นไพ่สามถ้วยอยู่นะคะ คุณยังมีความมั่นคงกับเขา ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิม ยังรอเขาอยู่ที่เดิม เอ่อ ยังคงคิดว่า เขายังคงเป็นความสุขของคุณอยู่นะคะ ทั้งๆที่ สำหรับเขาแล้วอ่ะมันนิ่งมากๆนะ มันกับสำหรับเขาที่คิดกับคุณอ่ะมันมันนิ่งมากเลย เขา แทบจะคิดว่าคุณเป็นของตายด้วยซ้ำไปนะคะ อืม จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะหายเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ยังไงคุณก็อยู่ตรงนี้รอเขาไม่ไปไหนอยู่แล้วนะคะ อืม นะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าใคร รับฟังไม่ค่อยชัดนะคะ เสียงเบาเนาะก็รบกวนนะคะ เร่งวอลุ่มให้สูงขึ้นเนาะ หรือว่าอาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ ห้า ดาบนะคะ Empress ค่ะ และเป็นไพ่ หกไม้เท้านะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะคุยกับชาววันศุกร์ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณมิถุนตุลกุมเนาะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ อืม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ชาวราศีตุลลัคนาตุลในแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ อืม หมายรู้สึกว่าคุณเริ่มจะรักตัวเองได้แล้วแหละ เออ คุณอาจจะไปรับรู้รับทราบอะค่ะว่า ทำไมเขาถึงมามาหายหาย เขาถึงทำ ทำไมเขาถึงแบบไม่สม่ำเสมอกับคุณ ทำไมเขาถึงปิดช่องทางการติดต่อ ทำไมเขาถึง บล็อกคุณอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เป็นเพราะว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว บวกกับว่าเขาปล่อยให้คุณรอมานาน จนคุณอยู่ได้โดยที่ ไม่มีเขาก็ได้อะ อืม จนคุณรู้สึก ว่ามีก็เหมือนไม่มีนะคะ รู้สึกว่าฉันอยู่ได้แล้วก็ เอ่อ รู้สึกเห็นถึงคุณค่าของตัวเอง รักตัวเองมากพอนะคะ อืม เอ่อ คุณอาจจะเลือกที่จะ เลิกล้ม นะคะ เลิกล้มความหวังของคุณน่ะ ที่หวังว่าจะรอ รอเขากลับมา เออ นะ คุณ อาจจะมีการตัดสินใจค่ะ ที่จะเลือกที่จะละทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปซะนะคะ ไพ่ห้าดาบนะคะ อยู่ต่อไปมีแต่จะแพ้ อืม นะคะ ก็เลยเลือกที่จะปล่อยดาบ ปล่อยความสัมพันธ์ แล้วก็เดินหันหลังไป เลือกที่จะรักตัวเองมากกว่า เลือกที่จะมองเห็นถึงอนาคต ข้างหน้าของตัวเองมากกว่านะคะ หวังกับตัวเองดีกว่าหวังกับคนอื่นนะคะ เออ หวังตัวเองอย่างน้อยผิดหวังมันก็ผิดหวังกับตัวเองอ่ะ มัน มันยังไม่เจ็บเท่ากับที่คนอื่นทำให้เราผิดหวังนะคะ อืม เนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ เอาคำเนาะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ สองเหรียญค่ะ เก้าดาบนะคะ และ เอ่อ ขอโทษค่ะ เก้าไม้เท้าเนาะ และเป็นไพ่สเตรนค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณได้เป็นไพ่สองเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่ เอ่อ เก้า ไม้เท้าและไพ่สเตรนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือนะคะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ต่างอายุ อายุแบบอายุห่างกันมากๆก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ หมายรู้สึกว่าเอาคำอนาคตของคุณน่ะ ถามว่าถ้าหากว่าคุณเลือกที่ตัดสินใจออกมาแล้วอะคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจหรอก คุณยัง คุณยังเข็ดกับความสัมพันธ์ที่คุณทิ้งไปอยู่ กำลังจะทิ้งไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณทิ้งไปจริงๆนะ คุณมีความ หวาดระแวง มีความกลัวค่ะ มีความแบบกังวล อาจจะต้องพักหัวใจของคุณไว้สักพักหนึ่ง แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาค่ะ นะ มีคนเข้ามา และอาจจะเป็นคนเดิมด้วยที่เขามาง้อคุณน่ะนะ อืม แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะ ความ ความจริงใจ ถ้าว่าเป็นคนเก่าอะนะคะ อืม แต่คนใหม่นี่คุณไม่รับแน่ๆนะคะ อืม ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำในเรื่องราวของความรักให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ อ่า ห้าถ้วย สองถ้วยนะคะ และไพ่ The Magician ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า move on เถอะนะ อืม อยู่ไปก็มีแต่จะเสียดาย เสียใจนะคะ เสียดายเวลาเปล่าๆค่ะ เสียดายเวลานะคะ อย่าเสียเวลาเลยนะคะ เอ่อ เขาทำให้คุณผิดหวังหนึ่งครั้ง มันก็ย่อมจะมีครั้งที่สอง สาม สี่อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ คนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณนานนะคะ อยู่ในหัวใจของคุณนาน เพราะว่าการที่เขาอยู่นานมันจะทำให้คุณน่ะ move on ไม่ได้สักทีนะคะ ดังนั้นปล่อยเขาไปเถอะนะคะ แล้วก็หันกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า สร้างคุณค่าให้กับตัวเองเพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้ไปเจอคนที่ดีที่เหมาะสมกับคุณในอนาคตจะดีกว่า นะคะ อนาคตดีๆรออยู่ คนดีๆรออยู่ อย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ